สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT เซ็นทรัลรวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ วันนี้พบกับผมวุฒินันท์จะมาครับ ท่านผู้ชมสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับกับทางรายการของเรานะครับ ผ่านได้ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ คือช่องทางแรกคือทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ที่จะขึ้นให้อยู่หน้าจอนะครับ รวมถึงทาง Facebook นะครับ ทางช่องทาง Live NBT ภาคกลางครับ วันนี้ครับประเด็นที่จะมาพูดคุยกันในรายการ NBT รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ วันนี้คือเรื่องของลำไยครับลำไยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ นอกเหนือจากทางภาคเหนือเนาะนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะภาคตะวันออกนี่มีลำไยด้วยเหรอนะครับ ซึ่งในพื้นที่ของจันทบุรีก็เป็นอีกพื้นที่สำคัญนะครับที่มีการปลูกลำไยเพื่อการส่งออกเนี่ยมีจำนวนพอสมควรเลยทีเดียว แต่ในส่วนของรายละเอียดนะครับว่าในช่วงของการทำลำไยหรือว่าฤดูกาลมีการส่งผลผลิตไปที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับกับท่านผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 นะครับ คุณพิทวัฒน์ อ่อนทองหลางนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านจะวิดีโอคอลอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผมสวัสดีครับท่านครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอสวัสดีท่านผอ.นะครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
อยากจะเรียนสอบถามท่านผอ.หน่อยครับว่า ฤดูกาลลำไยเนี่ยจริงๆในปีนี้ครับปี 66 เนี่ยเริ่มขึ้นหรือยังครับแล้วสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับผมสำหรับลำไยนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าภาคตะวันออกของเราเนี่ยมีผลผลิตลำไยค่อนข้างเยอะพอๆกับทางภาคเหนือนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะตอนนี้เนี่ยเราลำไยเรามีการเก็บเกี่ยวแล้วก็มีการส่งออกบ้างแล้วนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วนะครับแต่ว่าปริมาณก็ยังน้อยอยู่ซึ่งคาดการณ์สำหรับภาคตะวันออกของพวกเราปีนี้เนี่ย ปี67 65 67เนี่ยจะเริ่มเต็มที่ก็เดือนนี้นะครับกันยาแล้วไปสิ้นสุดประมาณมกรา67นะครับซึ่งสถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ
กังวลนิดหนึ่งนะครับผลผลิตลำไยปีนี้เนี่ยอาจจะลดลงจากปีที่แล้วนิดหนึ่งเนื่องจากเกิดปัญหาภัยแล้งโดยเฉพาะในพื้นที่โป่งน้ำร้อนพื้นที่อำเภอสอยดาวของจันทบุรีซึ่งมีฝนตกน้อยมากนะครับซึ่งก็
อืม ครับ
คาดว่า ราวๆเดือนตุลาถึงมกราเนี่ยผลผลิตลำไยของเราก็จะออกได้เยอะมากขึ้นซึ่งก็เราก็เตรียมความพร้อมสำหรับที่จะส่งออกสำหรับลำไยปีนี้นะครับซึ่งในส่วนของโรงคัดบรรจุลำไยเนี่ยณวันนี้สวพ.6 เองเราขึ้นทะเบียนโรงคัดบรรจุไว้ทั้งหมด 96 โรงนะครับซึ่งก็เราได้จัดประชุมเตรียมความพร้อม โรงคัดบรรจุเพื่อชี้แจงหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขตลอดจนมาตรการต่างๆที่ควบคุมคุณภาพสำหรับส่งออกไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ณ สวพ.6
ครับ
ซึ่งก็มีผู้ประกอบการเนี่ยให้ความสนใจกว่า 200 รายนะครับณตอนนี้เนี่ยนอกจากโรงคัดบรรจุแล้วเนี่ยสำหรับเกษตรกรเองเนี่ยสพ.6
อืม
เองเนี่ยก็ดำเนินการออกคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อให้บริการ GAP สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องเดินทางมาติดต่อที่สพ.6 โดยตรงณตอนนี้เนี่ย เรารับรองแปลง GAP ไปแล้วกว่า 18,000 แปลงนะครับแล้วก็เกษตรกรผู้ได้รับแปลง GAP ไปเนี่ยกว่า 14,000 รายนะครับซึ่งพื้นที่ก็ประมาณ 300,000 กว่าไร่นะครับณตอนนี้เนี่ย
อืม
GAP ในพื้นที่ภาคตะวันออกของเราเนี่ย ที่ออกให้แล้วเนี่ยเกิน
ครับ
85% นะครับก็ถือว่า ในสถานการณ์การเตรียมความพร้อมทั้งโรงคัดบรรจุแล้วก็แปลงเกษตรกรเนี่ยเราถือว่าเราเตรียมความพร้อมสำหรับปี 66-67 เรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าพูดถึงแนวโน้มราคาของลำไย ในช่วงนี้เป็นไงบ้างครับท่านครับ
ณตอนนี้เนี่ย เท่าที่ทราบในราคาสำหรับการส่งออกจากภาคเหนือจนต่อเนื่องมาที่นี่ราคาก็ยังถือว่าราคายังดีอยู่นะครับซึ่งก็
อืม
เราดูจากผลเฉลี่ยการผลิตของเกษตรกรนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยทางสมาคม ผู้ผลิตลำไยจันทบุรีเนี่ยก็ประมาณการไว้ประมาณที่ 200,000 ถึง 250,000 ตันนะครับซึ่งก็จะออกสู่ตลาดเริ่มทยอยออกแล้วนะครับราคาแนวโน้มณวันนี้เนี่ยก็ยังมั่นใจว่าเนื่องจากผลผลิตเราไม่มากมายขนาดเหมือนปีที่แล้วแล้วก็สถานการณ์การส่งออกก็ค่อนข้างดีราคาก็น่าจะดีพอสมควรนะครับเบื้องต้นเนี่ยทางสมาคมชาวสวนเนี่ยเราประมาณการไว้ที่กิโลละประมาณ
ครับ
35-40 บาทซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ ดีในระดับที่รับได้ครับ
ผลผลิตของพื้นที่ภาคตะวันออกส่วนใหญ่นะครับตลาดปลายทางเขาอยู่ที่ไหนครับท่านครับ
ครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นจีนเป็นตลาดหลักนะครับที่เราส่งออกไปเนื่องจากปริมาณความต้องการของจีนเนี่ยทุกปีเราก็ส่งลำไยออกทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยส่วนใหญ่จะส่งไปทางจีน แม้จะมีตลาดจากอินโดนีเซียพม่ามาเลเวียดนามกัมพูชาเข้าได้แต่ว่าในส่วนของความเชื่อมั่นลำไยของเราเนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมของชาวจีนอยู่ซึ่งก็สามารถส่งออกได้ทุกช่องทางนะครับณปัจจุบันเนี่ย เราสามารถส่ง ลำไยไปได้ทั้งทางเรือทางบกทางอากาศแล้วก็วันนี้เรามีระบบทางรางรถไฟความเร็วสูงที่ขนถ่ายจากมาบตาพุดจากท่าเรือแหลมฉบังจาก
อืม
หนองคายเข้าสู่ลาวเข้าสู่จีนได้นะครับอันนี้ก็มั่นใจนะครับว่าเรื่องของการขนส่งเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกรวดเร็วครับ
แล้วในเรื่องของการวางมาตรการควบคุมมาตรฐานการส่งออกนี่มีความกังวลไหมครับท่านครับ
ณตอนนี้เนี่ยไม่กังวลนะครับทางสพ6เราเตรียมความพร้อมแล้วก็สร้างการรับรู้กับผู้เกี่ยวข้องเกือบจะครบทุกด้านนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการขอบคุณสมาคมแล้วก็พี่น้องผู้ประกอบการนะฮะให้ความร่วมมือในการที่จะ ทำลำไยคุณภาพกันเป็นอย่างดีนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับมาตรการควบคุมการส่งออกณโรงคัดบรรจุที่จะต้องได้รับมาตรฐาน GAP GMP และก็
ครับ
GAP เนี่ยเราสร้างการรับรู้แล้วก็ขึ้นทะเบียนได้เต็มที่นะครับในส่วนของมาตรการที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของศัตรูพืชทางกักกันนะครับเรื่องของการปนเปื้อนของเพลี้ยแป้งราดำผลเน่าหรือแมลงวันผลไม้เนี่ย ห้ามติดไปกับผลผลิตเด็ดขาดซึ่งเราก็ทำความเข้าใจและก็ประชุมให้ความรู้แก่โรงคัดบรรจุไปแล้วเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนะครับซึ่งก็อบรมไป 150 ราย ในส่วนสารพิษตกค้างนี้ก็เหมือนกันนะครับเนื่องจากลำไยเนี่ยจะมีเรื่องของการรมซัลเฟอร์ออกไซด์ที่ใช้สำหรับการรมก่อนส่งออกประเด็นนี้เนี่ยเราก็จัดการฝึกอบรมให้สำหรับผู้ประกอบการไปแล้ว1รุ่นนะครับแล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการกำกับดูแลการใช้สารซัลเฟอร์ไดออกไซด์อย่างเข้มงวดเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการแจ้งเตือนจากจีนบ่อยๆครับ
อืม ครับ ครับ แล้วอย่างคนเก็บอย่างเงี้ยนะครับท่านครับเรามีมาตรการอะไรในการที่จะไป เกี่ยวกับมาตรฐานในการเก็บไหมครับ
ครับผมสำหรับมาตรการเนี่ยเราดำเนินการทั้งต้นน้ำจากสวนยันโรงคัดบรรจุนะครับเราก็วางมาตรการสำหรับการควบคุมสำหรับโรงคัดแยกบรรจุแล้วก็สายเก็บทั้งหลายเนี่ย เราเตรียมไว้หมดนะครับแล้วในส่วนของการจัดกำลังเนี่ยเราก็
อืม
ดำเนินการสำหรับเจ้าหน้าที่จากด่านตรวจพืชแล้วก็เจ้าหน้าที่จากสพ6ในการบูรณาการร่วมกันในการตรวจนะครับเพราะฉะนั้นส่วนของโรงเก็บเนี่ยเราก็มั่นใจในเรื่องของการประชุมซึ่งเราได้สร้างการรับรู้สำหรับสายเก็บอบรมสายเก็บสายคัดเรียบร้อยนะครับเรื่องของการจัดการไม่ให้มีศัตรูพืชปนเปื้อนไปเรื่องของการจัดทำลำไยที่เป็นไปตามข้อกำหนดพิธีสารไทยจีนว่าด้วยการส่งลำไยไปจีนครับ
อื ม ทีนี้ครับท่านมองทิศทางของ ลำไยของเราเนี่ยครับ เอาไว้ยังไงบ้างครับท่านครับ
ณตอนนี้เนี่ยผมยังมั่นใจว่าลำไยเราก็ยังเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคชาวจีนแล้วก็ยังเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคตะวันออกนะครับที่จะสามารถทำรายได้ให้เกษตรกรแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสายเก็บไม่ว่าจะเป็นโรงคัดบรรจุทั้งหลายเนี่ย ยังเป็นพืชหนึ่งที่สามารถทำรายได้ให้กับภาคตะวันออกของเรานะครับแต่ก็เชื่อมั่นว่า สิ่งที่จะทำรายได้แบบนี้เนี่ยมันจะต้องเกิดจากการร่วมมือร่วมใจในการรักษาคุณภาพของลำไยนะครับซึ่งก็
อืม
หนทางที่ทำได้ก็คือตัวเกษตรกรเองเนี่ยก็จะต้องช่วยกัน ในการที่จะปรับตัวแล้วก็ช่วยกันขยับในการทำทุเรียนทำลำไยคุณภาพนะครับ
ครับ อืม
ทั้งเรื่องของการปลอดศัตรูพืชเรื่องของการปลอดสารพิษตกค้าง จนสุดท้ายเนี่ยมาที่สายเก็บก็จะต้องเก็บเกี่ยวลำไยคุณภาพลงตะกร้าส่งออกซึ่งสำหรับสายเก็บเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยกัน ป้องกันแล้วก็ช่วยกันกำจัด ลำไยที่ คุณภาพไม่ดีออกก่อนส่งตลาดสุดท้ายก็มาที่โรงคัดบรรจุเนี่ยโรงคัดบรรจุก็ควรจะต้องมี QC นะครับในการที่จะ แยกคัดบรรจุลำไยคุณภาพจนถึงขบวนการที่ 4 ซึ่งจะมีการตรวจสุ่มตรวจของด่านตรวจพืชในการออกใบรับรองสุขอนามัยพืชเนี่ยผมมั่นใจว่าทั้ง 4 เชลเนี่ยที่ทำมาเนี่ยถ้าทุกคนช่วยกันทั้งหมดเนี่ย ลำไยก็จะเป็นลำไยคุณภาพของประเทศไทยครองใจคนบริโภคแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
ครับทีนี้ในมุมมองของท่านผอนะครับเมื่อกี้ผมเห็นเกษตรกรแกะโชว์เลยนะครับอยากให้ท่านพูดย้ำถึงความโดดเด่นของลำไยจันทบุรีหน่อยครับท่าน
สำหรับลำไยโดดเด่นของจันทบุรีเนี่ยผมมองหนึ่งก็คือรสชาติอร่อยกรอบนะครับแต่ว่าการกัดการทานเนี่ยต้องแนะนำนะครับว่าอย่าใช้ปากกัดสัมผัสผิวลำไยโดยตรงซึ่งตัวลำไยเองเนี่ย
ครับ
เปลือกของเขาเนี่ยมันมีสารซัลเฟอร์อยู่นะครับบางตัวเนี่ยมันอาจจะ ทำลายสำหรับคนที่แพ้สารมากๆนะครับลิ้นก็อาจจะสร้างปัญหาแต่อย่างไรถ้าผมยังมั่นใจว่าลำไยภาคตะวันออกเนี่ยคุณภาพค่อนข้างที่จะเชื่อถือแล้วก็อร่อยครับ
ครับอยากจะให้ท่านผอ.นะเดี๋ยวฝากอีกสัก2ประเด็นนะครับประเด็นแรกครับอยากให้ฝากถึงชาวสวนลำไยสายเก็บแล้วก็ผู้ประกอบการหน่อยครับว่ามีอะไรที่จะฝากย้ำเตือนถึง ผู้ที่เป็นผู้ผลิตไหมครับ
ครับผมสิ่งที่จะฝากสำหรับชาวสวนนะครับก็หนึ่งก็คือวันนี้เนี่ย สวนลำไยผลผลิตลำไยที่จะส่งออกไปจีนเนี่ยยังไงซะก็ต้องมี GAP นะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นทะเบียน GAP หรือการตรวจสอบ GAP ของชาวสวนเนี่ยขอให้สำรวจตัวเองนิดหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ย GAP ที่ท่านได้รับเนี่ยจะต้องผ่านการขึ้นทะเบียนจากจีนด้วยเพราะฉะนั้นให้ชาวสวนได้สำรวจ GAP ของตัวเองนิดหนึ่งว่ายังมีสถานะในการที่พร้อมส่งออกหรือไม่กับชาวสวนบางท่านที่ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนเนี่ยก็ขอให้ดำเนินการติดต่อขอขึ้นทะเบียนกับสพ6ซึ่งขั้นตอนในการตรวจสอบและขึ้นทะเบียนเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้เข้าสู่ระบบของการรับรอง GAP ให้มากเพื่อที่จะได้ส่งออกกันได้ครบถ้วนนะครับและในส่วนของการจัดการคุณภาพเนี่ยสพ6ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรต่างๆแล้วก็หน่วยงานของรัฐทางสำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดทั้งหลายเนี่ยเราพร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องเทคโนโลยีวิชาการในการผลิตนะครับก็พร้อมที่จะเคียงข้างในส่วนของสายคัดสายตัดเนี่ยก็ฝากนิดนึงนะครับท่านก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนลำไยส่งออกเพราะฉะนั้นท่านจะต้องช่วยกันเก็บลำไยคุณภาพช่วยกันคัดผลผลิตลำไยคุณภาพออกจากสวนเพื่อสู่ลงนะครับอันนี้ก็ถือว่าท่านเป็นบุคลากรคนหนึ่งที่จะช่วยทำลำไยคุณภาพ สำหรับโรงคัดบรรจุเนี่ยก็ขอบคุณท่านจะต้องเป็นคนที่นำลำไยจากสวนออกไปจำหน่ายนำรายได้เข้ามาสู่ประเทศเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ยึดมั่นในกติกาของการค้าระหว่างผู้ส่งออกกับผู้นำเข้านะครับเขากำหนดอย่างไรก็ขอให้ทำให้ตามที่ข้อกำหนดไม่ว่าจะเป็นความยาวของก้านสารตกค้างหรือศัตรูพืชที่จะปนเปื้อนกับลำไยนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง3ส่วนเนี้ย
อืม
ถ้าฟาร์มถ้าเกษตรกรถ้าสายคัดทั้งโรงคัดบรรจุร่วมแรงร่วมใจแล้ว กันเนี่ยผมมั่นใจว่าลำไยคุณภาพของจันทบุรีจะครองใจแล้วก็ยั่งยืนตลอดไปครับ
ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวโอกาสต่อๆไปคงได้รบกวนท่านมาให้ข้อมูล แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวให้ท่านผู้ชมรับทราบกันในเรื่องอื่นๆอีกต่อไปนะครับ
ครับผมยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นคำยืนยันนะของท่านผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่6นะครับเพราะว่ามีการขับเคลื่อนในเรื่องของลำไยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเป็นการสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยของเราแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรรวมถึงให้ผู้บริโภคครับได้บริโภคของดีมีคุณภาพครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของลำไยครับ
ยิ่งเดินทางชีวิตยิ่งมีเรื่องราว ยิ่งสูงขึ้นไปก็จะเห็นความงามที่ยิ่งกว่า
You know what I'm thinking your heart. You know that I have and you have
ยิ่งผจญภัย ยิ่งค้นพบ
In the world, but you now feel the
ยิ่งดูแลความสวยงามยิ่งยั่งยืน
You're so amazing.
ยิ่งเดินทาง ยิ่งสร้างความสุขให้ทุกคน เมืองไทยสวยกว่าที่เคยรู้จัก รักกว่าที่เคยรู้สึก เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ครับท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับวันนี้รายการของเรากำลังพูดคุยในประเด็นเรื่องของฤดูกาลลำไยปี 66 นะครับซึ่งเมื่อต้นรายการเมื่อสักครู่นะฮะก็ได้พูดคุยกันในเรื่องของสถานการณ์นะครับแล้วก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีคุณภาพตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางครับในเบรก 2 นี้ครับเราจะไปพูดคุยกันต่อครับในเรื่องของมาตรการในการควบคุมคุณภาพลำไยเพื่อการส่งออกครับโดยเราจะไปพูดคุยนะครับกับท่านหัวหน้าด่านตรวจพืชจันทบุรีนะครับคุณสมพลช่างบุครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการ
ครับขออนุญาตรบกวนหัวหน้าหน่อยนะครับวันนี้นะครับ
ครับผม
ครับในส่วนของมาตรการการควบคุมคุณภาพลำไยเพื่อการส่งออกในปีนี้ครับมีความแตกต่างหรือความเข้มข้น แตกต่างจากปีที่แล้วอย่างไรบ้างไหมครับท่าน
ครับในส่วนของการควบคุมในเรื่องของการผลิตลำไยเพื่อส่งออกให้มีคุณภาพในส่วนของกรมวิชาการเกษตรเองเนี่ยเราก็ยังคงยืนยันในความเข้มข้นเหมือนกับปีที่แล้วและอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งในส่วนนี้เราก็ได้มีการดำเนินการแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับก็คือ
ครับ
หนึ่งในเรื่องของการเตรียมการในเรื่องของแต่ต้นน้ำก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของ ตัวเกษตรกรนะครับตัวเกษตรกร ซึ่งในส่วนนี้ แน่นอนที่สุดครับคือการส่งลำไยไปจีนเนี่ยจะต้องมีเราเรียกว่าเป็นต้องมาจากแปลง GAP นะครับในส่วนนี้เราได้รับการยืนยันจากทางสพ6ว่าการขึ้นทะเบียนให้กับทางเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในจันทบุรีเนี่ยของเราเนี่ยขึ้นได้เกือบ
ครับ
100% นะครับถือว่าประมาณ
อืม
98-99% นะครับ แล้วก็ในการเตรียมการเนี่ยเราก็จะได้มีการวันนั้นเราชี้แจงเราจะได้ส่งหมายเลขทะเบียนสวนเนี่ยประมาณปลายเดือนกันยายนนี้ให้กับทางจีนเพื่อประกาศขึ้นเว็บไซต์ ในของกระทรวงศุลกากรจีนอีกด้วยครับแล้ววันนั้นเราก็ได้คุยกันกับทางเกษตรกรนะครับ
ครับ
ในส่วน
ครับ ฮัลโหลครับ หัวหน้าครับ โอเคนะเดี๋ยวติดต่อที่หัวหน้าใหม่นะครับก็คือประเด็นนี้ท่านหัวหน้าบอกคือคุมกันตั้งแต่ ต้นทางกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รวมถึงกลางน้ำนะครับต้นน้ำมากลางน้ำแล้วก็รวมถึงเรื่องการส่งออกซึ่งมาตรฐาน GAP เนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะครับและยิ่งของจันทบุรีของเรานะครับสามารถที่จะ ยังไงขึ้นทะเบียนเกษตรกรในเรื่องของมาตรฐานตรงนี้ ได้เกือบ 100% ถือว่าเป็นการยืนยันคุณภาพของตัวสินค้านะครับโดยเฉพาะผลผลิตลำไยของเราเนี่ยเป็นของที่มีคุณภาพจริงๆแล้วก็สามารถส่งออกได้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ครองใจนะครับตลาดของ ตลาดกันในการส่งออกด้วยนะครับซึ่งในประเด็นตรงนี้เดี๋ยวเราจะดูกันต่อว่าตลาดปลายทางนะครับเนี่ยจริงๆก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ะ เขามีมาตรฐานอะไรข้อจำกัดพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับที่ จะเป็นข้อจำกัดให้เราที่ต้องปฏิบัติตามเพื่อให้การส่งออกนั้นเป็นไปอย่างคล่องตัวนะครับซึ่งตอนนี้กำลังติดต่อท่านหัวหน้าอยู่นะฮะ เดี๋ยวคงจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วนอกจากนี้ครับในส่วนของพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกลำไยนะครับจริงๆเขาจะมีการจัดเป็นเหมือนเทศกาลด้วยนะท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสในช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับมาในพื้นที่จันทบุรีได้นะครับมาเที่ยวทางพื้นที่ของอำเภอสอยดาวอำเภอโป่งน้ำร้อนของจังหวัดจันทบุรีครับก็จะสามารถ เห็นผลผลิตลำไยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะปลูกกันอยู่เยอะมากในพื้นที่2อำเภอนี้นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งบรรยากาศในพื้นที่ทั้งสองอำเภอนะครับก็ใกล้เคียงกับสภาพอากาศทางด้านภาคเหนือมากนะครับ คือในช่วงปลายปีเนี่ยจนถึงต้นปีนะครับก็จะมีสภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับเหมาะสมแล้วก็รวมถึงในเรื่องของ การที่จะ ทำให้ผลผลิตต่างๆที่เป็นพืชทางด้าน ทางภาคเหนือหรือว่าที่ใช้อากาศเย็นๆเนี่ยสามารถที่จะไปได้เหมือนกันนะครับน่าเสียดายนะติดต่อท่านหัวหน้าไม่น่าจะได้แล้วเนาะทางทีมงานนะครับ เอาเป็นว่าใน แนวโน้มในเรื่องของการส่งออกลำไยในปีนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วพอเนื่องจากว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถทำได้ตามมาตรฐาน GAP นะครับแล้วก็ตลาดก็ค่อนข้างเปิดกว้างแล้วก็มาตรฐานสินค้าของเรายังเป็นที่ยอมรับของตลาดจีนแต่แม้ว่าที่ผ่านมาครับจะมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของข้อจำกัดจากสถานการณ์โรคระบาดต่างๆนะครับแต่เราก็ถือว่าเราก็ผ่านวิกฤตไปได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าก็ขอให้ชาวสวนนะครับคงมาตรฐานตรงนี้เอาไว้นะครับเพื่อที่จะครองใจตลาดต่างชาติรวมถึงสร้างเม็ดเงินครับเข้าสู่ประเทศของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ครับหมดเวลานะครับของรายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันแล้วนะครับผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ